Motion Elements.
ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะครูปูก็ได้สอนในเรื่องของภาษาต่างประเทศที่คนไทยเอามาใช้กันนะคะ มีทั้งหมด ประเทศอะไรบ้างที่เราใช้กันเยอะแล้วก็เห็นกันบ่อยจะมีประเทศ จีนใช่ไหมคะที่เราเคยเห็นประเทศอังกฤษใช่ไหมคะแล้วก็บาลีสันสกฤตเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ครูปูจะมาอธิบายว่า มีภาษาอะไรบ้างที่เรายืมเข้ามานะคะแล้วเราจะเขียนกันให้ถูกต้องเขียนกันยังไงนะคะแล้วเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะคะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยเหมือนเดิมเรามาดูกันเลยค่ะว่าทำไมประเทศไทยถึงได้ยืมภาษาต่างประเทศมาใช้ในบ้านเราคะ ค่ะมาดูสาเหตุการยืมคำจากภาษาต่างประเทศที่เข้ามาใช้ก็คือ หนึ่ง ความสัมพันธ์ ทางการค้านะคะคือการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศทำให้มีนำภาษาของชาติที่ติดต่อการค้าขายมาใช้ในประเทศไทยโดยเฉพาะชาวจีนที่ติดต่อการขายกับไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยชาวอังกฤษติดต่อการค้าขายกับไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมามาดูอันที่สองคืออิทธิพลทางศาสนา ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาภาษาบาลี เพราะหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาคือพระไตรปิฎกนั้นได้จารึกไว้เป็นภาษาบาลีด้วยเหตุนี้ไทยจึงยืมภาษาบาลีมาใช้ให้เป็นอันมากที่สุดค่ะ ค่ะต่อมามาดูอิทธิพลทางวรรณคดีประเทศไทยได้รับวรรณคดีชาติอื่นเข้ามาจึงรับภาษาของชาตินั้นเข้ามาด้วยอย่างเช่นภาษาชวาคือวรรณคดีเรื่องดาหลาแล้วก็อีเหนานั่นเองนะคะ ค่ะมาดูอันที่สี่ความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์การมีอาณาเขตติดต่อกันหรืออยู่ใกล้ชิดกันย่อมมีการติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนหรือใช้ภาษาร่วมกันเช่นภาษาเขมรภาษามายูนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูความสัมพันธ์ทางการทูต การเจริญสัมพันธ์ไมตรีทางทูตทำให้เกิดการยืมภาษามาใช้เช่น ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะเรามาดูสาเหตุหลักๆนะคะ ที่ครูสรุปย่อยมาให้ก็คือสาเหตุที่ การยืมคำภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ อันที่หนึ่งคือการค้า อันที่สองคืออิทธิพลทางศาสนา อันที่สามคืออิทธิพลทางวรรณคดี อันที่สี่คือความสัมพันธ์ทางภูมิศาสตร์ อันที่ห้าคือความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะ นี่คือสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้ภาษาต่างประเทศที่เข้ามาใช้ในประเทศไทยนะคะ ส่วนในชั่วโมงหน้านะคะครูปูจะเข้าพาไปดูในเรื่องของคำศัพท์ของภาษาต่างประเทศกันนะคะ แต่เราก็ไปดูว่าศัพท์ชั่วโมงหน้าครูจะพาไปดูคำศัพท์ของประเทศอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ